ครับ ก็มาเจอแล้วนะครับ อีกหนึ่งฝูงนะครับ ตัวนี้ได้ 3 วันนะครับ เพิ่งเห็นเมื่อวันก่อนนะครับ ตัวนี้กำลังตัวเล็กๆนะครับ อยู่ในทุ่งนาเหมือนกันนะครับ ทุ่งนาสันติพอเพียงนะครับ เป็นคันนานะครับ ตัวนี้ก็มีข้าวนะครับ ข้าวกับหญ้านี้พอๆกันนะครับ นี่คือดูเต็มๆเลยครับ เขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นฝูง เป็นกลุ่มนะครับ ต้องขึ้นมาเอาอากาศนะครับ แม่เขาก็อยู่แถวนี้แหละนะครับ แม่เขาก็จะเลี้ยงลูกเขานะครับ ก็จะปล่อยไว้นะครับ เป็นให้เขาเติบใหญ่ตามธรรมชาตินะครับ ตัวนี้จะปล่อย ส่วนกลุ่มแรกก็จะนำมาเลี้ยงนะครับ กลุ่มนี้ก็โอเคนะครับ 3 วันนะครับ ตัวนี้ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาระยิบระยับนะครับ มีเป็นพันๆตัวเหมือนกันนะครับ แต่ละกลุ่มแต่ละฝูงนะครับ ของลูกปลาช่อนนะครับ หรือปลาลูกคอกภาคอีสานนะครับ ก็จะปล่อยเขาตามธรรมชาตินะครับ กลุ่มนี้ เพราะว่าไม่ได้ล้อมนะครับ ไม่ได้ล้อม ปล่อยให้เขาเติบใหญ่ไปตามธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปแสดงให้เห็นธรรมชาตินะครับ ของลูกปลาช่อนนะครับ หรือกลุ่มปลาลูกคอกนะครับ อนาคตเขาจะเป็นปลาช่อน ให้เราได้ใส่เบ็ดลงในสระเป็นอาหารของเราชาวนานะครับ เราชาวเกษตรต่อไปนะครับ ถ้าเราเอาเขาไปรับประทานก่อนเวลานะครับ มันก็จะไม่มีปลาช่อนให้เหลือ พอได้ทานในอีกฤดูนะครับ ในอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ปล่อยให้เขาเติบใหญ่ตามธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติดูแลเรา เราก็ดูแลธรรมชาตินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็รับชม ก็สนับสนุนนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็สันติพอเพียงก็จะได้มีอะไรนะครับ มานำเสนอนะครับ ให้กับทีมงานสายเขียวนะครับ ทีมงานพอเพียงนะครับ ทีมงานทุ่งนาเขียวขจีนะครับ มองดูแล้วเป็นธรรมชาตินะครับ มองดูแล้วมีความสุขนะครับ มีความสุขในธรรมชาติ ก็รับชมรับฟังติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สันติพอเพียงก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม